สวัสดีเด้อ FC ของ ปู่ขุน ทุกๆคน ทุกๆท่านที่ รอเบิ่งรอคอย รัฐบาลปู่ขุน ที่ว่า อันนี้เป็นของ อีกคลิปหนึ่งเนาะคลิปมาได้มาใหม่ เที่ยวที่แล้วก็ปล่อยจัดออกไปแล้วละของพญานาคเนาะ ของรัฐบาล วันที่16 เมษายนก็จับถ้าจับนั่นก็ ไปได้เลยพี่น้องแต่ขาดไปตัวหนึ่งแต่ว่าวิ่ง มันมี ขาดเจ็ดเนาะมันเพราะว่ามันบ่มีเจ็ดมาของเพิ่นบ่ คือว่าใน สูตรบ่มีเจ็ด ก็เลยขาดเจ็ดไปตัวหนึ่งขันมาเจ็ดนี่เลขวิ่น เข้าเต็มๆเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยได้ตั้งแต่เลขวิ่งพี่น้องเอ้ย ได้แต่เลขวิ่ง ขาดเจ็ดกับขาดหกไป หกกับเจ็ดบ่มาเลขวิ่งมาหนึ่ง ก็ จับคู่ก็ได้ เลขเคียงก็เป็น 0 1 2 3 5 8 9เนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็มาดีอยู่นะติดตามนะ ติดตาม จับคู่ก็มี01 03 21 31วิ่ง8กับ0รูดเนาะพี่น้องเนาะ ก็ มีคู่ล่างก็ คือ80กับ51 51นี่ปูว่าล่างมันว่า สิบอกรูดว่าสิบอกรูดก็ซ้ำรูดนั่นล่ะบอกว่าอยู่ล่าง5กับ1ก็เป็น ได้1ตัวเดียว แต่ว่าบนนั่นรูด0รูด8ก็ได้0เนาะพี่น้องเนาะขาดไป2ตัวคือ6กับ7บ่เข้ามา บ้านนี้ก็ สุดบ้านนี้ก็เข้ามาใหม่นะพี่น้อง คือว่าของ ตำราของพญานาคนี่มีอยู่3มี3สูตรที่พี่น้อง งวดที่แล้วได้เอาลงสูตรเดียว แต่ว่าของพญานาคมี3สูตรเด้อพี่น้องเด้อสิลงให้3สูตรเลย ต่อไปสิมี3สูตรตลอด สูตร1สูตร2สูตร3ก็สิมี ก็แม่น3แม่4แม่พี่น้องมี4สูตร มี4สูตร พญานาค1 2 3 4มีอยู่4สูตร แต่ว่าก็สิลงให้เห็นทุกสูตรละพี่น้อง4สูตรเนาะ ของพญานาค แต่ละสูตรสิมาบ่คือกันนี่พี่น้องมาใกล้เคียงกันเนาะ เอามาเบิ่งพี่น้องเอ้ยกันผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้ ใส่เสียใส่แซ่ในเด้อผู้คุณก็หาของดีๆเด็ดๆมาให้เบิ่ง บางเที่ยกะฉันแตกมาจังใดกะ เบิ่งกันต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะมีแตกมีเขามีหลุดธรรมดามันเป็นเลขสูตรเลขคำนวณมา เลขเอามาคำนวณ เขาเจ้าตั้งเป็นโตมากกับปู่ขุนก็เอามาถอดมาคำนวณเนาะพี่น้องเนาะ เป็นเลขมาก็ มันเป็นเลขเคียงมาปู่ขุนก็เอามาคำนวณมาถอด ออกให้พี่น้องเห็นนะพี่น้องเด้อคือบนล่าง เลขคำนวณ แล้ว จับคู่ออกมา ก็มีจังสี่เด้อพี่น้องเด้อ บนล่างเป็นเลข หลักเลขเคียงเนาะพี่น้องเนาะบนล่าง เที่ยวนี้ว่าหลายตัวพี่น้อง เบิ่งแล้วก็พิจารณาเบิ่งเด้อว่า จะจัดบ่ตัวได้มักก็จัดเลยตัวได้คัดก็ผ่านไปเนาะบ่เป็นหยัง หามาให้คนหัวหามาให้0 0 3 3 0 3 5 7 9เลขเคียงเด้อนี่เด้อพี่น้องเด้อเลขเคียงเลขนั่นให้ เลขวิ่งเพิ่นให้วิ่ง เลขวิ่งมี วิ่ง มีเสียงรถในจังน้อยเด้อพี่น้องเด้อก็เสียงรถดอกเพิ่นมาจอดอยู่ข้างๆกุฏินี่ล่ะ เพิ่นสิลงไปเมืองอุบลกัน วิ่ง 3กับ5พี่น้อง3กับ5ลูด ลูดเด้อพี่น้องเด้อลูด3ลูด5กี่โตดอกพี่น้องเป็นเลขล่างเลขบนกันเนาะ ฟันล่างฟันบน หลุด3หลุด5เลขวิ่งหลุด3หลุด5 3ก็5หลุด จับคู่มันสิมีอยู่6คู่พี่น้อง จับคู่ มันจะมี3หลัก สิมี3มี2หลัก3 7 3 39 39 30 จัดให้ อีกสุดหนึ่งกะ มี6คู่พี่น้อง 5 7จับออกมาแล้ว 5 7 5 9 5 9 50นี่เขามาใหม่พี่น้องเด้อน่าติดตาม ถ้าเขาจังไดบ่เขาจังไดก็ต้อง เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะน่าติดตาม ของเพิ่นน่าติดตาม สูตรเพิ่นให้มา สูตรพญานาคหวยพญานาคนี่ล่ะ บัดนี้ก็เลข3ตัวก็มี3ตัวก็ติดมา7 3 0เอากับเลขของปูอยู่เด้อนี่ตัวเข้ากันก็มีอยู่เด้อ น่ารุ่นกันทุกตัวอยู่7 3 0 7 5 0 3ตัวก็มีพี่น้อง เลขนารุ่นทุกตัวเลย งามพร้อม คือว่านะมัน ตำราแต่ละคนมากก็มีตั้งแต่มาเด็ดๆทั้งนั้น สำคัญว่าเขา บ่เขาเท่านั้นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เลข7 5 0แล้วก็เลข เด่น ผมเด่น 30 ร่อง50ร่อง50 59นี่เป็นตัวเก่งตลอดกาลพี่น้อง เอาเป็นตัวร่องเด่นทั้งนั้นล่ะนี่ร่องเด่นทั้งนั้น จัดเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดมักตัวใดก็จัดผู้ใดคัดตัวใดก็ผ่าน กลมเด่น อย่าเฝ้าอันเด้อ <laughs> ปล่อยไปแล้ว เฝ้าไปหาลอตเตอรี่เด้อ FC เอ้ย เดี๋ยวมันสิเต็มสิตันก่อนนี่สิอันก่อนดิ หาบ่ได้หาลอตเตอรี่หานั่นบ่ได้ดิ เอาตัวนี้เอาให้เด่นเลยเนี่ยเอา เด่นเลย ตัวนี้ก็เด่นให้ซะเนี่ยเอา มันเข้ามางามโพดตัวนี้ ให้สองกลม สองกลม สองกลม มันนั่นก็ล่องบ่ได้พี่น้องเด้อ เลขบ่หลายตัว หกตัว หกคู่ สามตัวก็มีสองคู่ ให้สองหาง เอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็แคปหน้าจอเด้อ กดไลค์กดแชร์กันเด้อ เลขได้มาใหม่ ตำราได้มาใหม่ ตำราพญานาค มีอยู่สี่สูตร ได้มานำหลานสาว เขาให้มาเต็มตัวแล้วพี่น้องบัดนี้ ขอเขามา สูตรของเขา เขาเรียกว่าเอาไปโลด เอาไปสร้างน้ำทำบุญนำกัน เขาว่าเป็นสะพานบุญนำกัน จัดกันอยู่พี่น้อง วันที่ 16 กันได้มาสูตรเดียว แล้วนี่ได้มาเที่ยวละสี่สูตรเลยพี่น้อง รอบละสี่สูตรเลย ของวันที่ยังขยาบาดนี้ต่อไปนี่ ได้เบิ่งจนหมดปี 66 พุ้นละพี่น้อง ปี 67 ก็จังว่ากันอีกเนาะเทื่อหนึ่งเนาะ สูตร มื้อนี้ก็วันที่ 2 พฤษภาคมเนาะ ที่ทำคลิปอยู่นี่คือวันที่ 18 เมษาเด้อพี่น้องเด้อ วันที่ 18 เมษาที่จัดคลิปอยู่นี่ แต่แห่งเป็นของวันที่ 2 พฤษภาคม 2566 ของรัฐบาลพี่น้อง เลขเคียงมีอยู่ห้าตัวหนึ่งนี่บ่หลายเด้พี่น้อง เลขเคียงก็มี 0 มี 3 มี 5 มี 7 มี 9 จับเอากันก็ได้ เอาจับใส่กันไฟกันก็ได้เนาะ เป็นเลขสูตร เอาไปหมุน เอาไปเป็นเลขวินเนาะพี่น้องเนาะ เลขวินมีห้าตัว เอาไปเต็งโต๊ดก็ได้ โต๊ดห้า เต็งโต๊ดห้าตัวก็ได้ อาจสิมีโชคมีลาภเนาะพี่น้องเนาะ เต็งโต๊ดห้าตัว เต็งโต๊ดห้าตัวก็ได้ จับคู่ก็มี 37 39 30 57 59 50 สามโตสามหางก็มี 730 750 วิ่งก็ให้รูด 3 รูด 5 เนาะพี่น้องเนาะ วิ่งรูด วิ่ง 3 วิ่ง 5 รูด เด่น 3 รอง 5 พี่น้อง จับคู่กลมเด่นกะ ตัวเด่นตัวเน้นกะ 30 59 มันเข้ามาแบบนี้ ตัวนี้เก่งอยู่ตลอดกาลพี่น้องนี่ 59 นี่ ฟ้าวไปหาเด้อพี่น้องเด้อ ฟ้าวหาลอตเตอรี่กัน เลขวินห้าตัวนี่น่าลุ้น น่าลุ้น ห้าตัวเต็งโต๊ด จับวิน มื้อนี้ก็ได้มาฝากตลอดเด้อพี่น้อง วันนี้เด้อ เขาบ่เขาจังว่ากันวันที่ 2 เบิ่งไปเรื่อยๆ มันจะได้มาใหม่ แต่ว่าเที่ยวที่แล้วก็ เขาวิ่งนะพี่น้อง เขาวิ่งรูด รูด 8 รูด 0 ได้ 0 ตัวรองเป็น 51 ได้ 1 อยู่ ได้สองตัวอยู่ดิพี่น้อง บ่เป็นตะมองข้ามนี่ เที่ยวนี้มาแบบนี้พี่น้อง ของวันที่ 2 ต่อไปมื้อต่อไปก็สิได้เบิ่งรอบ ของรอบ 2 รอบ 3 รอบ 4 มีสี่รอบ มีสี่สูตรของพญานาค มีสี่รอบ ได้เบิ่งสี่รอบเนาะ เป็นของรัฐบาลทั้งนั้นเลยพี่น้องเนาะ เอามื้อนี้ก็พี่น้องผู้ใด FC ผู้ใดเข้ามาแล้วก็มากดไลค์กดแชร์ในเด้อ มาติดตามใหม่คือสูตรใหม่ มาใหม่ สูตรเก่งมาใหม่ ก็มื้อนี้ก็ให้ FC รวยร่ำร่ำรวยๆ กันเด้อ วันที่ 2 ต้นเดือนพฤษภาคม วันที่ 2 ทุกคู่ทุกคน ร่ำร่ำรวยๆ เฮงๆ ปังๆ โชคๆ มั่นๆ เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดี